เอาล่ะเราจะทำ hosting กันนะ โดยที่เราจะใช้ hosting ในรูปแบบของ cloud นะ เราใช้แบบ cloud ซึ่งก็ต้องมี ตัวของเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะ เราจะใช้ DigitalOcean กัน Create Droplet ขึ้นมาเลย ขั้นตอนไม่มีอะไรยากนะ เราเลือกเป็นสิงคโปร์ เพราะว่าใกล้ไทยสุด Ubuntu เนี่ยให้ใช้เป็นเวอร์ชันนี้นะ ห้ามเป็นเวอร์ชันอื่น แล้วก็ ตัวของสเปค อยากให้แรมมา2 จิก up นะ2 จิก up คือถ้าหากว่าเราแบกเว็บเยอะๆ อาจจะต้องใช้สเปคแบบสูงขึ้นนะ อันนั้นเป็นว่ากันเรื่องของอนาคต ต่อไปก็อยากจะตั้งเป็น SSH key หรือว่า password แล้วแต่นะ กรณีนี้ผมใช้เป็น password แล้วกันเพราะว่ามันง่ายดี ล็อกอินผ่าน password แต่ว่าความ security ก็จะน้อยลงหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร เราแค่ลอง test โอเค ทีนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อนิดนึงเป็น CloudPanel นะ CloudPanel ปึ๊บ ตอนเนี้ย droplet เราถูกสร้างแล้ว เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งให้เสร็จก่อน ตอนเนี้ยมันกำลังสร้างให้ ซึ่งเนี่ยง่าย ๆ ก็คือว่าตอนเนี้ย เริ่มคิดตังค์แล้ว ถ้าเสร็จแล้วนะ ก็จะเริ่มคิดตังค์แล้ว ก็คือเมื่อกี้ราคามันอยู่ที่ 16 เหรียญต่อเดือนใช่ไหมล่ะก็จะคิด ตามรอบในการที่เราใช้งานตามชั่วโมงมันน่าจะจ่ายเป็น per hour นะ คิดว่านะ แต่ว่าไม่มั่นใจเรื่อง pricing เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้น โอเค ตอนนี้เราได้ IP มาแล้วนะ พอเราทำการสร้างตัวของ Droplet เสร็จอะเราจะได้ IP มา ซึ่งจะเป็นเครื่องเปล่าๆนะ ยังไม่ได้ลงอะไร นอกจากเป็น OS Ubuntu อย่างที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้นะ กดเข้ามานะ เสร็จแล้วปั๊บทีนี้ เรา จะเชื่อมต่อจากข้างนอกก็ได้นะ พวกแบบว่า PuTTY อะไรพวกเนี้ย SSH key เลย เอ้ยไม่ใช่ ผ่าน shell ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะเข้าในแบบของคอนโซลที่เป็นหน้าเว็บแบบนี้นะ เป็นเขามีบริการตรงนี้ให้เราก็ใช้ได้ตรงนี้ เป็นการ connect ผ่านตัว คอนโซล ผ่านคอนโซลเขาได้เลย อาจจะรอนานนิดนึงนะตรงนี้ เดี๋ยวผมจะปิดก่อน รอแป๊บหนึ่งให้เซิร์ฟเวอร์มันเซตตัวก่อนแป๊บนึง ให้เซิร์ฟเวอร์มันเซตตัวก่อน รอสักแป๊บหนึ่ง ลองก่อน connect ใหม่ แล้วก็ในส่วนขั้นตอนแรกอะไม่มีอะไรยากเลยเราก็แค่ต้องอัปเดตก่อน เดี๋ยวเรารอให้ connect เสร็จก่อนนะ connect เสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกัน waiting for console ต้องรอนานนิดนึง เซิร์ฟเวอร์กำลังแบบเซตตัวนะตรงนี้ เอาใหม่กด โอเค มันจะเริ่มมีหน้าต่างที่แบบว่าตรวจสอบทีละอย่างทีละอย่างแล้ว มันก็ connect ได้แล้วนะตอนนี้ กำลัง connect อยู่ connect เสร็จปั๊บเราจะเริ่มรันคำสั่งได้แล้ว เราก็ใช้คำสั่ง อัปเดตตามนี้นะ เดี๋ยวจะแปะพวก ไอ้ที่ผมก๊อปวางเนี่ยไว้ใน description นะ ของ YouTube เนี่ยแหละที่แปะคลิปลง เดี๋ยวจะเอาลงไว้ให้จะได้ copy วางง่ายๆ อันนี้เป็น command แรกนะสำหรับในการอัปเดตตัว OS ก่อน โอเคเมื่อเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะ เห็นว่ามันก็จะขึ้นมาบอกว่าเหมือนกับไอตัวของมันมี GUI ขึ้นมานะของ Ubuntu อ่ะแล้วก็ enter ไปหนึ่งครั้ง ทีเนี้ยมันจะเป็นคำสั่งที่เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เนาะแต่ว่าเราไม่สนใจเรากดแท็บหนึ่งครั้งนะ กดแท็บหนึ่งครั้งเพื่อมาที่โอเค แล้วเราก็กด enter ไป มันก็จะทำการrefresh ตัวของ service ที่จำเป็นนะ ที่มันติ๊กๆไว้เมื่อกี้โอเค ต่อไปจะเป็นคำสั่งที่เริ่มติดตั้งตัวของCloudPanel เลยนะ ผม Copy มาแล้วแล้วก็วาง คือไอ้ตัวเครื่องหมายน้อยกว่าตรงเนี้ย ผมใส่ใน YouTube ไม่ได้นะ description นะมันไม่ให้ เดี๋ยวผมจะเอาออกแล้วกันนะ แล้วก็ตอนที่ก๊อปวางอย่าลืมเอามาใส่ด้วยนะ คือไอ้เครื่องหมายเนี้ย YouTube ไม่ให้ใส่ โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน Enter โอเค มันจะได้ IP มาแล้วตอนเนี้ย เราก็สามารถcopy IP นี้ได้นะ copy เอาไว้ก่อน แล้วก็ กรณีนี้ผมจะทำการเข้าเลย จริงๆเราติดตั้งเสร็จแล้วแหละ ไอเนี้ยCloudPanel ถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้ว วิธีการเข้าก็คือว่ากด Advanced แล้วก็เข้าไปแบบ Unsafe นะ โอเค เริ่มต้นเลยเนี่ย เราก็จะต้องใส่ Account หลักเราก่อน เป็นเหมือนกับว่า user admin เข้าครั้งแรกนะ หมายถึงว่าถูก create ครั้งแรกครั้งเดียว เราก็ ใส่ username ของเราไปนะ ที่เราต้องการที่จะแบบเราเป็นแอดมินใหญ่เนี่ย เราก็ใส่ไปเลย ที่เราต้องการ เป็นข้อมูลของเราเองเนาะ แล้วก็เรื่องของ time zone เนี่ยให้เป็นของประเทศไทยแล้วกัน เพราะมันเป็นเวลาของเซิร์ฟเวอร์อ่ะ ในการแบบ get พวก date อะไรพวกเนี้ย มันก็จะใช้ เวลาที่เราเลือกเนี่ย ตั้งค่าเป็นหลักเลยในการ เรียกตัวของฟังก์ชัน date อะไรพวกเนี้ยนะ เข้ามา โอเค ตอนนี้พอเรากดเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะทำการบันทึกแล้วนะว่า โอเค account เราถูกสร้างขึ้นแล้ว เราก็กรอกสิ่งที่เรา กรอกไปเมื่อกี้ เพื่อ confirm ว่าเราอ่ะ มาจัดการล็อกอิน ตอนนี้เนี่ยเรา ก็จะได้ตัวของ admin area แล้ว ตอนนี้เราสามารถ new site ตัวของเว็บไซต์เราได้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้นะ แล้วมาดูกันว่าการ new site เนี่ย เริ่มสร้างเว็บไซต์ของเราเนี่ย ทำยังไงบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องต่อไป โอเค จะเห็นว่ามันจะมีตัวของ รูปแบบการให้บริการหลายอันนะ อยากได้เว็บ WordPress ก็สามารถกดคลิกเดียวแล้วก็ใช้ได้เลยเนาะแล้วก็ PHP อะไรพวกเนี้ย Node อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีหลังว่าแต่ละอันน่ะทำงานยังไงนะ แต่เบื้องต้นน่ะที่ผมใช้เนี่ยแน่นอนแหละก็คือ static HTML site เนี่ย อันเนี้ยเอาไว้ใช้แน่นอน แบบอยากได้เว็บไซต์ HTML ง่ายๆอะไรเงี้ยก็สามารถ create ได้เลย หรือถ้าเป็น PHP ใช่ไหมกด create ปั๊บเนี่ยมันก็จะมี PHP ในตัวเลยนะ สามารถเอาไฟล์ PHP ไปวางได้นะอะไรพวกนี้ Node.js เหมือนกัน แต่ว่า Python นี่ไม่ได้ใช้ แล้วก็ WordPress นี่ถ้าใครชอบใช้ก็สามารถใช้ได้นะ เว็บสำเร็จรูป เดี๋ยวเราจะใช้ตัวของ create HTML static กัน มันก็จะ พอเราจะเริ่มทำการสร้างเว็บแน่นอนก็ต้องมี domain name ถูกไหม เราก็ใส่ domain name ที่ต้องการลงไปนะ ซึ่ง domain name เนี่ยจะต้องไปผูกกับ DNS นะ DNS ก็คือเป็นบ้านเลขที่อ่ะที่เราจะชี้ว่าถ้าเข้าด้วย โดเมนนี้มาเนี่ยให้วิ่งมาที่ IP นี้ประมาณนี้นะ วิธีการจัดการตรงเนี้ยเราก็ต้องไปดูที่ DNS ของเรา DNS ของเราเนี่ยที่ใช้ตอนเนี้ยก็จะเป็นของ DigitalOcean เลยโดยตรงนะ ถ้าใครใช้ตัวของ Google Domain เราก็อาจจะต้องไป Custom Google Domain นะ อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้น อันนั้นเป็นเรื่องแบบปลีกย่อยละขอให้มันตรงกับ IP ก็พอนะ ทีนี้วิธีการของเราก็คือว่าเราจะทำการ กดไปที่ add domain นะ โอเค แล้วก็ไปที่โดเมนที่เราต้องการเนาะโอเค จริงๆผมมีหลายโดเมนแล้วก็สร้าง subdomain ไว้เยอะแหละ แต่เราจะลองสร้างเป็นdev แล้วกันนะเอ้ยจริงๆไม่อยากใช้ dev เลย เอาเป็น n site แล้วกัน n นะn site แล้วก็เลือกจริงๆ อันนี้มันก็แค่ IP แหละ เราก็เลือกเป็น CloudPanel นะ เป็น IP ของเราเนี่ยไอ้178อะไรเนี่ยตรงเนี้ยนะ IP เดียวกัน เพื่อบอกว่าไอ้ตัวของโดเมนตรงเนี้ย โดเมนตรงเนี้ย ให้วิ่งมาที่ IP นี้ โอเค เรา create ตึ้ม เสร็จปั๊บ โดเมนนี้นะ จะถูกเรียกมาตรงนี้ละ โอเค ปุ๊บ แล้วก็ copy นะ ตัวนี้มาวาง ทีนี้พอเราทำไอ้ตัวของDNS record แล้วเนี่ย มันก็จะรู้ว่าถ้าเข้าด้วย site เนี่ย มันจะวิ่งไปหาตัวของ IP นี้นะ ซึ่งฝั่งนี้ก็ต้องเป็นขารับนะ ต้องเป็นขารับ ต้องเป็นขารับในการว่าแบบ เอ้ย โอเค ตัวของ โดเมนตัวเนี้ย จัดการโดย ก็จะมี user site user ที่แบบว่า คืออันนี้เอาไว้สำหรับกรณีที่เราทำเว็บให้กับใครสักคนหนึ่ง แล้วเขาอะ สามารถถูกจำกัดให้ใช้ได้เฉพาะไซต์นี้เท่านั้น ถ้าล็อกอินเข้ามาเราจะไม่ได้เจอหน้าไซต์ที่เป็นแบบหลายๆเว็บอะเขาจะเข้ามาแล้วก็จะได้จัดการแค่เว็บนี้เท่านั้น อันนี้ก็สามารถสร้างแล้วก็ copy ไว้ให้กับเหมือนกับว่าทีมเราหรือว่าเป็นลูกค้าเราเฉพาะโดเมนนี้ก็ได้นะ โอเค เราก็จะเป็น ใส่ไปว่า n site แล้วกัน อันนี้ลอง test ดู เพราะว่าเดี๋ยวต้องลบทิ้งอยู่ละ ไม่เป็นไร โอเค ถูกสร้างมาแล้วนะ ทีนี้ เราจะลอง เข้าดู เกิดอะไรขึ้น ลองดูนะ โอเค มันบอกว่า เข้าไม่ได้ เพราะว่าต้องมี Certificate ในการตรวจสอบ คือ Certificate อะก็เหมือนกับว่าเป็นตัวของแบบมาตรฐานของเบราว์เซอร์นะ ว่าต้องเข้าใน แบบว่าเหมือนกับถูกตรวจสอบอะไรเงี้ย โอเค วิธีการก็คือว่าเราจะต้องไปสร้าง SSL อ่ะ ให้แบบว่าสามารถเข้าผ่าน HTTPS ได้นะ วิธีการก็คือเราเข้าไปที่นี่เลย ปุ๊บ เข้าไปเสร็จปั๊บ เราก็ทำการ ไปที่เมนู SSL ตัวนี้เลย จะเห็นว่ามันมีตัวของ self sign ให้ ซึ่งมันก็เป็นวันนี้เลยนะ เอ้ยไม่ใช่วันนี้เป็นของ 2025 เนาะ ซึ่งมันไม่เพียงพออะ self sign อะเราจะต้องทำการให้ Let's Encrypt อะมันสร้างให้ วิธีการคือกด action แล้วก็ new ตัวนี้ แล้วมันจะมีให้เลือกโดเมนใช่ไหมเราก็กดไปเลย create ปึ๊บรอมัน generate มาให้ ถ้าเราไม่ทำแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวของ CloudPanel อ่ะ เราก็ต้องเข้าไปที่จอดำๆไอตัวของคอนโซลเราอ่ะ แล้วก็ไป certbot นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ ไปเลือกโดเมนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันทำให้เลย โอเค ทีนี้ เราจะลอง refresh ดู โอเค ไฟล์แรกมาแล้วนะ hello world มัน gen มาให้ อันนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์หลักของเราแล้ว ทีนี้เราอยากจะรู้ว่า hello world ของเราเนี่ย มันอยู่ที่ไหน เราก็ไปที่ File Manager ได้เลยนะ File Manager เนี่ยก็จะมีตัวของ htdoc เข้าไปเสร็จปั๊บ ก็เข้าไปที่ไซต์เว็บไซต์ของเราตรงนี้ index ตัวนี้แหละ index ตัวนี้แหละ ก็คือตัว hello world ของเราตรงนี้ ตอนนี้จริงๆเราก็สำเร็จแล้วแหละ ถ้าใครอยากจะทำเว็บแล้วก็สามารถลากแบบไฟล์ลงมาได้นะ แล้วก็มันจะออนไลน์ละ อยู่บนเนี้ยก็เข้าระบุผ่าน HTML ให้ถูกไฟล์อะไรเงี้ย อันนี้ก็จบละแต่ว่าเราอยากจะทำการเชื่อมต่อจากข้างนอก โดยการที่เราเอาไฟล์มาวางผ่านโปรแกรมอื่นๆ อย่างเช่นตัวของ FileZilla นะ อันนี้ถ้าใครไม่อยากใช้ FileZilla หรือว่าแบบอยากเข้ามาแค่เนี้ยแล้วทำเว็บไซต์สักเว็บหนึ่งอะลากลงมาแบบ HTML แบบลากวางมาแล้วก็อยากใช้งานเลยอะก็ปิดคลิปได้เลย เท่านี้แหละ แต่ว่าใครอยาก Connect ผ่าน FileZilla ได้ก็ดูต่อ โอเค เราจะดูกันที่ตัวของ FTP ตรงนี้นะฮะ มันจะมีการ create FTP user ตรงนี้ เราก็ทำการ create ขึ้นมา เราก็ตั้งชื่อว่า myroot นะฮะ myroot แล้วก็มี password ตรงนี้นะ เราก็ทำการจดไว้ก่อน จดไว้ก่อน เอาไปพักไว้สักที่ใดที่หนึ่งก่อนก็ได้ ใน document หรือว่า new notepad มาหรืออะไรก็ได้นะแล้วแต่ซ่อนเอาไว้ แล้วก็ทำการกดสร้างนะปุ๊บ มันก็จะบอกมาว่า user ตัวเนี้ยเข้าถึงอะ directory ตัวนี้นะ โอเค เอาละ ตอนเนี้ยเราจะลองทำการเปิด FileZilla ขึ้นมานะ แล้วก็ new site ขึ้นมาอาจจะเห็นตัวอื่นเยอะไม่ต้องสนใจนะ เราดูแค่ new site ตรงนี้ที่เราสร้างขึ้นมา c test แล้วกันนะชื่อว่า c test ทีนี้ผมจะทำการดูว่าต้องกรอกอะไรบ้างนะ ก็คือต้องกรอกตัวของ host เราก็ดู host ของเราคือตัวนี้ โอเค วางลงไปนะ พอร์ต 21 จริงๆแล้วไม่ต้องใส่ก็ได้นะ มัน default อยู่แล้ว แต่ว่าใส่ไปเถอะ แล้วก็ my root ต่อไปก็ password นะ copy มาวางได้เลย ลอง connect ดู จะเกิดอะไรขึ้น ไอ้ทางซ้ายนี่ไม่ต้องสนใจนะ อันนี้มันเป็นตัวโฟลเดอร์งาน แต่ทางขวาเนี่ยเป็นตัวรีโมท ให้สนใจตัวขวา โอเค มันก็จะค้างอยู่อย่างนี้เลยเห็นไหม นี่ตัว process ข้างบน ดูข้างบน มัน connect ค้างอยู่ มันกับประมาณว่า เดี๋ยวเรามัน time out แล้วกัน คือมันเชื่อไม่ได้ได้ไง เห็นไหม time out ละ เราก็ cancel ไปนะ cancel process ไป ทำไมถึงไม่ได้ เพราะว่าตัว Firewall server เราอะยังไม่อนุญาตให้สามารถ connect ได้ วิธีการก็คือว่าเรากลับไปที่ตัวของหน้าจอดำเราก่อนนะ วิธีการของเราก็คือว่าเราจะทำการใช้คำสั่งนี้ allow ตัว 22 เอ้ย ตัว 21 นะ allow ตัว port 21 ตรงนี้ โอเค มันก็บอกว่า rule ถูก add แล้วนะ ตัว rule ถูก add แล้ว แล้วก็เช็คว่ามันถูก add จริงหรือเปล่านะ โดยการที่วางคำสั่งตัวของ status ลงไปนะ ufw นะไม่เกี่ยวกับเรื่อง firewall แหละ ก็โอเค ตอนนี้ 11 ถูก allow ขึ้นแล้ว เรียบร้อย ต่อไปมันจะมีเรื่องของ TCP นะเรื่องของ TCP ให้เราก๊อปวางตามนี้ 40,000 ต่อ 50,000 ตรงนี้นะ ตรงนี้ rule ถูก add ละ ต่อไปก็ reload มันครั้งหนึ่ง ใช้คำสั่งนี้นะ reload โอเค ถูก reload แล้ว แล้วก็เช็ค status อีกรอบหนึ่ง ดูความแตกต่าง เห็นไหมว่ามี 21 แล้ว แล้วก็ตัวของ TCP แล้วเรียบร้อยนะ ทีนี้เนี่ยปกติแล้วอะถ้าเราไป connect เลยอะมันอาจจะยังไม่ได้อะอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะ เนี่ยตัวเดิมที่เราเคย connect ไว้ มันจะเริ่มถามนะ allow ตรงนี้ปุ๊บ กด always มันจะ เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบ retrieve ไม่ได้ คือต้องรอสักพักหนึ่งอะให้ตัวของเซิร์ฟเวอร์มันไอ้นี่ก่อน ให้มันแบบว่าไปสร้างตัวของ rules ให้เสร็จก่อนในฝั่งเซิร์ฟเวอร์อะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าอันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวลองแบบกดใหม่เรื่อยๆอะลองกดใหม่เรื่อยๆอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวลองกดใหม่นะ ลองกดใหม่ ยังไม่ได้ โอเค เดี๋ยวจะลองจนกว่าจะได้นี่แหละ โอเค เอาใหม่ ลองใช้เป็น ask for password ดูละ โอเค เดี๋ยวใส่ 21 ไปด้วยก็ได้ เผื่อมันไม่รู้ 21 แล้วกัน ลองดู มันถาม password แบบนี้ เราก็ลองเอา password มาใส่ ลองดูว่าได้ไหมนะ โอเค ยังไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งอ่ะ รอสักพักหนึ่งให้เซิร์ฟเวอร์มัน Firewall มันไอ้นี่ก่อน refresh ตัวเองก่อน จริงๆ 21 ไม่ต้องใส่หรอก เอาว่า นี่ FTP โอเค ปึ๊บ ได้ละ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน คือต้องรอสักพักหนึ่งอะ ตอนนี้เราก็สามารถเอาไฟล์อื่นๆน่ะของเราอะ เป็นเว็บของเราอะ วางลงได้ละ แล้วมันก็จะถูกอัปเดต แล้วเราก็จะสามารถไป refresh นะ ตัวเว็บไซต์ของเราได้แล้วเรียบร้อย SSL เรียบร้อยละ ก็สำหรับคนที่อยากจะสร้างเว็บไซต์ใหม่ขึ้นมานะ เราก็สามารถไปที่ site แล้วก็ add site ได้เลย แล้วก็ทำตามขั้นตอน ที่บอกไป เราก็จะได้ตัวของ โดเมนที่ผูกกับตัวเว็บไซต์เราเรียบร้อยแล้วนะ